ลูกอุ้ยมดออกไปเร็ว มดอ่ะ เฌอไปเอาไม้กวาดมาไป ไปเอาไม้กวาดมา อยู่ข้างในนั่นแหละอยู่ในบ้าน ตรงนั้นมันไม่มีแล้ว มันอยู่ในบ้านอ่ะไม้กวาดอ่ะ อ๋อ อยู่ตรงนี้เหรอ <laughs> อยู่ตรงนี้เหรอลูก
ดูนี่อ่ะ
กวาดออกไปนอกบ้านนะลูก
ไป ไปแม่
ลูก กวาดออกไปสิกวาดออกไป
ไปไปไปเลย ไปจุด
ช่วยพ่อแม่ทำงาน
โอ้ช่วยกันตากผ้าเหรอลูก ลินทำได้ไหมเออ ให้เพื่อนมาช่วยพ่อตากผ้าเฉยเลย ช่วย ขยันกันจริงๆเลย ขยันแต่เช้าเลยเนาะ โอ้โห นี่ทำเองเหรอลูก
อ่ะทำได้ทำอีกอ่ะ
ชอบทำงานบ้านไหมลูก
ทำไม
อืม
ชอบไหมทำงานบ้านนะชอบไหม
ชอบ
ดีมากเลย น่าภูมิใจจริงๆ นี่เป็นสิ่งที่แม่ใฝ่ฝันมาทั้งชีวิต ลูกกับผัวช่วยกันทำงานบ้าน อุ้ย
บุย
ได้ไหมลูก
ไหนไป เฮ้ย ตัวใหญ่อะ
หืม
เฮ้ย นี่ไม่หนา
นี่มันอย่าง
มา
ส่งลูก
เธอ
ได้ไหม
ได้
เออ นี่ไง โอ้ ทำได้จริงด้วย นี่ไง โอ้ เอาขอเกาะมาดูเมลิน มา ขอบใจ เออ เสร็จยัง เสร็จยัง
แล้ว
อืม
แล้วเด้